สวัสดีครับพบกับผมครับต๋องฟอร์ดปทุมครับวันนี้นะครับผมจะพาผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมเจ้า Raptor นะครับ ตัวพี่ใหญ่เลย ซึ่งตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากๆนะครับดุดันไม่เกรงใจใครครับ เดี๋ยวผมพาผู้ชมไปชมเลยนะครับ ว่าเจ้า Raptor ตัวนี้นะครับ ราคาของเขานะครับ สมค่าตัวหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นสีพิเศษนะครับ สีส้มนะครับ สีเทานะครับ ตัวนี้เพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่า Raptor เนี่ยดุดันไม่เกรงใจใครอ่ะที่เขามีมาให้เนี่ย ออปชั่นต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Raptor นะครับผม กระจังหน้าของเขานะครับ จากโรงงาน จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้าของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ Matrix LED นะครับ กันชนด้านล่างตัวนี้จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ กะระยะด้านข้าง ตัวนี้จะมีถึง 6 จุดนะครับ เป็น Raptor นะครับ กระจังหน้าจะมาพร้อมกล้อง 360 องศา ตัวนี้ที่ดูเงาตัวนี้ผม เคลือบแก้วให้ลูกค้านะครับ เป็นตัวเคลือบแก้วกราฟินนะครับ สังเกตว่าตัวนี้พอโดนแสงนี่เงาแวบเลยนะครับ ถ้าล้อตัวนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นขอบ 17 มาพร้อมยาง BF นะครับ ซีรีส์ยางของเขาจะเป็น 285 70 ขอบ 17 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเน้น แต่งแบบเรียบหรูนะครับ สเปคฟิล์มด้านหน้าก็จะเป็น ด้านหน้า 60 รอบคัน 80 นะครับ สีส้มสียอดนิยม เพิ่มค่าสี 10,000 บาท แล้วก็ถ้าเป็นข้างหลังนะครับ ตัวนี้ไฮไลท์ก็คือลูกค้าได้ใส่ตัว sport bar นะครับ เหมือนของตัว Wildtrak นะครับ แล้วก็เพิ่มตัว roller lid นะครับ ตัวนี้เป็นแบบออโต้นะครับ มีกุญแจนะครับผม เปิดปิดได้ ตัวนี้กันน้ำได้ถึง 95% นะครับ ตัว roller ตัวนี้ ในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ กล้องถอย จากโรงงานนะครับ ท่อก็จะเป็นท่อคู่นะครับ พร้อม ปรับโหมดเสียงได้ถึง 4 โหมดนะครับ มีโหมด เงียบปกติ สปอร์ต แล้วก็บาฮานะครับ จะบอกเลยครับเสียงดุดันเร้าใจมากนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเข้ามารับวันนี้นะครับ เป็นรถของคุณพี่ตั้มนะครับ คุณพี่อานนท์ ซึ่งสั่งจองกับผมนะครับ ไม่กี่อาทิตย์นะครับ ได้รถเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ฟอร์ดทุกรุ่นนะครับ สามารถติดต่อครับผมได้นะครับต๋องฟอร์ดปทุมครับ โทร 0847138838 หรือแอดไลน์ QR Code นะครับ ที่ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แอดเข้ามาสอบถามในเรื่องของราคา ส่วนลดของแถมโปรโมชั่นต่างๆ ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันเช่นเดิมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ